สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพ้อกับลุงคำคนไกลบ้านแหมแล้วครับผม วันนี้ลุงคำก็มีเมนูนำเสนอแหมแล้วครับ วันนี้ลุงคำจะแป๋งไก่ต้มน้ำป๋าครับผม วันนี้ก็ได้ขาไก่ติดน่องนี่แหละครับ สะโพก บ่ใจ้น่องครับผม ขากับสะโพกติดกั๋นนะครับ ได้สี่ขาครับผม วันนี้ก็ว่าจะมาแป๋งไก่ต้มน้ำป๋าครับผม ไปผ่อกั๋นเลยครับผม ว่าวันนี้ลุงคำมีวัตถุดิบอะหยังพ่องครับผม มาครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม ก็มีจะไคร้ครับผม จะไคร้สองหัวครับผม ตัดกึ่งครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับผม หอมน้ำปื๊ดนะครับผม แล้วก็มีกระเทียมครับผม กระเทียมหอมขาวบ้านเฮานะครับผม นี่ครับ แล้วใบมะกรูดสองใบครับ บ่ต้องใส่นักครับผม ขิงสองแผ่นครับผม สองชิ้นครับผม หัวข่าแหมสามแว่นครับผม น้อยๆ ครับ จะมีเนี่ย น้ำตาลปี๊บเป๋นก้อนนะครับ ใส่ลงไปครับ ไปในบดนี้นะครับผม ครับ แล้วก็มีเม็ดพริกไทยครับผม พริกไทยขาวครับ นี่ครับผม หมดพอดีครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็จะมีไก่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งขา สองขาครับผม สามขาครับ สี่ขา นี่ครับผม แล้วก็ค่อยมาปรุงเครื่องเอาครับผม เครื่องปรุงก็บ่มีหยังนักหยังหลายครับผม น้ำป๋าครับผม นี่ครับ น้ำป๋าก็ 3 จ๊อน สอง สามครับผม 3 จ๊อนครับผม นี่ก็ซีอิ๊วขาวครับผม นี่ครับ ใส่ไป 1 จ๊อนครับผม ชูรสครับผม 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเลยครับ มีน้ำเปล่าครับผม น้ำเปล่าใส่ท่วมเลยนะครับ น้ำซุป น้ำสต๊อกนะครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ใส่ท่วมนะครับ ท่วมไก่ไปเลยครับผม แล้วก็มีซีอิ๊วดำนะครับผม ใส่ลงไปก่อนครับ ประมาณ 1 ช้อนชาผม 1 ช้อนชาก่อนครับ นี่นะครับผม 1 ช้อนชาครับ ลงไปเลย ติดไฟเลยครับ ต้มไฟแฮงก่อนนะครับผม ถ้าไฟมันฮ้อนแล้วค่อยเบาไฟนะครับ ต้มไก่น้ำป๋านี่เราต้องเบาไฟครับผม ใบฟัง ใบอย่างก็ ไฟ ไม่ใช่ใบอ่ะ <laughs> ไฟปานกลางครับผม เพราะงั้นผิวมันจะบ่งามครับผม ผิวมันจะบ่สวยงามครับ โดยเฉพาะหนังมันนี่ครับ มันจะแตกครับผม รอมันเดือดนะครับ ให้เบาไฟครับ ขาดบ่ได้ครับผม นี่ครับ ก้านผักชีหรือว่าฮากผักชี ผักป้อมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม นี่ครับ มีใบเตยก็ใส่ได้ครับผม ในขณะที่เรารอไก่ต้มนะครับผม เอามาแป๋งน้ำจิ้มสามรสนะครับ จิ้มไก่ครับผม นี่ครับ เนี่ยมีผักชีผักป้อมนี่ครับผม ก้านนะครับผม ก็มีพริกขี้หนูครับ มีกระเทียมครับ ก็มีมะนาวครับผม นี่ใส่น้ำปลาด้วยครับ มาเลยครับ มายอกกันเลยครับ มาตำกันเลยครับ พริกเขียวแดงบ่มีครับวันนี้ มีกับพริกแดงครับผม พริกเขียวบ่มีครับ ใส่พริกแดงก็ได้ครับ ใส่ไปเลยครับ ตำครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ ใส่ฮากผักป้อมไปครับผม แล้วก็ตำครับ ใส่น้ำตาลก้อนลงไปนะครับผม น้ำตาลก้อนครับ นี่ครับ มันแข็งครับผม ได้ลมครับ นี่ครับ ตำไปเลยครับ นี่ครับผม หน้าตาประมาณนี้ครับ บ่ต้องมันเหลือกนักไปครับผม หัวให้พอดีครับผม เป็นขบเป็นคาบนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้มาปรุงเลยครับผม เครื่องปรุงก็มีอย่างนะครับผม มีมะนาวเหีย น้ำปลาครับผม ชูรสครับ น้ำตาลที่ก็ใส่ไปหน่อยครับผม น้ำตาลปี๊บ ถ้ามันปอใส่น้ำตาลทรายครับผม ครับ ชูรสนะครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ชูรส น้ำปลาครับผม ปลา 2 ช้อนครับ กับมีมะนาวครับผม นี่ครับ มะนาวลูกหนึ่งครับผม ครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับผม นี่ครับ จิ้มสามรสเฮาครับผม มาครับผม นี่ครับ เริ่มจิ้มไก่ครับผม ไก่น้ำปลาครับ ไก่เดือดแล้วครับผม ตักฟองออกหน่อยนะครับ มันเดือดเบาๆครับผม จะไปมันเดือดแฮง ถ้าเดือดแฮงนี่ มันจะเยียะหื้อ หนังไก่มันบ่งามครับผม หนังไก่มันจะแตกครับ นี่ครับ ก็คือเราก็เบาไฟครับ ช่อนไอ้ฟองมันออกนะครับผม ตักฟองมันออกนะครับ เดือดแล้วครับผม อาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 45 นาทีครับผม ถ้าหากจะให้มันเปื่อยนะก็ 50 ก็ได้ครับ บางทีมันอยู่ที่ไก่ด้วยครับผม ไก่อายุบ่เต้ากันครับ 45 นาทีอย่างน้อยครับผม ไก่ต้ม ถึง 50 อาจจะไปถึงชั่วโมงก็ได้ครับ นี่ก็เดือดแล้วครับ จะพักไว้ให้มันเดือด บุดบุดบุดนะครับผม นี่ครับ ถ้ามันออกแล้วเราก็ตักติ๊กๆครับผม นี่ครับ หน้านี่ครับ นี่ครับ มันเดือดเบาๆครับผม นะครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เราต้มได้ 45 นาทีครับผม นี่ครับ นี่ครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาจิ้มผ่อเนาะ รสชาติออกหวานหน้อย เค็มๆนะครับ สองรสครับผม เค็มหวานครับ แล้วก็หอม กลิ่นหอมครับ จิ้มตี๋นเดียวปอครับผม นี่ครับ ได้เลย มาครับผม มาชิมหมดเลยครับ ไก่ต้มน้ำปลา น้ำปลา นะครับ นี่ครับผม เลย นี่เลย ใส่ไปเลยนะครับ เอาละครับผม นี่ครับ เหมาะครับผม อร่อยครับ ลองไปย่างผ่อครับผม ไก่ต้มน้ำปลา ง่ายๆครับผม นี่ครับ กินมันได้ยังลำเลยครับผม นี่ครับ จะได้ขอฝากคลิปเลยครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผม ถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากติดตามด้วยครับผม จะได้ก็ลุงคำขอฝากคลิปนี้ด้วยครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้าปะกันใหม่ครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม